สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์แห่งบริษัท World Class Innovation จำกัดนะครับ เรามาติดตามการทำงานของ3เกลอเวิลด์แพลนท์นะครับของบริษัท วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ วันนี้ผมยังพากับมิสเตอร์ชีวพันธ์มาด้วยครับ แนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดี
พุทธยุทธทองสุขธรรมครับก็ วันนี้ เขาเรียกว่าเป็นผู้ดูแลนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ ชีวพันธุ์นะครับแต่จริงๆแล้วตอนนี้เราใช้ concept ว่า3เกลอเวิลด์แพลนท์บวกชีวพันธุ์มหัศจรรย์ยิ่งกว่านะครับ
ครับผม วันนี้วันที่ 14 ตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2568 ผมอยู่ที่บ้านนาท้อนตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเรามาคุยกันนะครับกับเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทองตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ครับคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่
สวัสดี พี่ยุพาพี่สุรินทร์ค่ะ สวนเกษตรอินทรีย์
คุณพี่ยุพานะครับพาสวนของพี่ยุพานี้ปลูกต้นทุเรียน
ค่ะทุเรียนหมอนทองค่ะ
หมอนทอง จะหมดกี่ต้นครับพี่
ทั้งหมดก็100 กว่าต้นค่ะ
100 กว่าต้น
ค่ะ
พี่ยุพาได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ยังไงครับตั้งแต่ไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่
ก็ได้ยินเขาเขียนว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์มันคืออะไร แต่ว่ารู้ว่ามันเป็นเกษตรอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยถึงก็อยากใช้ แต่ว่าทุนมันน้อย ยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้
ใช่
อยากใช้
อยากใช้แต่ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าทุนมันน้อย ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน เลยมาเจอกับพี่ พี่เขาบอกว่าใช้ไปเลย เดี๋ยวเขาจะช่วยต้นทุน
หมายถึงคุณพี่เนี่ยมาแนะนำให้รู้จักตาม
มาแนะนำให้รู้จักแล้วก็ให้ใช้
ให้ใช้ หมายถึงว่าให้ใช้ก่อนนะ
ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาตั้งค์
โอ พี่แอดอ้าวทำไมอยู่ดีๆมาให้ใช้ยังไงแบบไหน
ก็ ด้วยที่พี่เห็นความตั้งใจของน้องยุพาค่ะ
คืออยากได้อยากใช้อัน
ความ
ครับ
นี้
ตั้งใจว่าเขาอยากจะใช้อินทรีย์เต็ม
ครับ
อินทรีย์เต็มร้อยอ่ะ
100% เขาบอกว่าเพื่อประโยชน์ของดินและก็ถ้าเกิดดินดีทุกอย่างก็ดี
อ่าฮะ
ก็ดีไปหมด
หมด ค่ะ
ใช่
ก็เลยเห็นความตั้งใจของน้องก็เลยคิดว่ายังไงก่อนหน้านี้3 ปีเขาน้องเขา
ไม่ได้ผลอะไร
ไม่ได้ผลผลิต
ที่ใช้
ที่เป็นที่พอใจค่ะ ก็เลยพี่บอกว่าถ้ายังไงก็เดี๋ยวพี่ยินดีที่จะช่วยก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าพี่แอดเนี่ยเปิดร้านขายเคมีเกษตรอยู่
ใช่ค่ะ
แต่มาแนะนำให้พี่ยุพาได้ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งเป็นอินทรีย์
ค่ะ ก็ตัวพี่ก็จริงๆรักอินทรีย์อยู่แล้วด้วยค่ะ พี่คิดว่าชุดคู่หูนี้ก็มีกรดอะมิโน ซึ่งกรดอะมิโนเป็นสารจำเป็นกับสำหรับพืช พี่ก็บอกว่าพี่คิดในใจว่าถ้าสมมติว่าให้น้องเขาใช้ทำให้ดินดี พอดินดีปุ๊บเนี่ย ทุเรียนมันก็ได้ผลดี
ครับ
ก็เลยติดลูกเยอะ
พี่ยุพาก่อนหน้าที่พี่จะได้ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์จากพี่แอดเนี่ยเป็นยังไงมั่งทุเรียนของพี่
ทุเรียน มันพังแล้วก็มันคือมันโทรมมันไม่เหลืออะไร
พังโทรม
คือว่าต้นมันเราใช้เคมีมาเยอะมันเลยไม่ได้ผลไม่มันพังไปคือว่าต้นมันโทรมเสียอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้นะ
ใช่ก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ได้รับผลอะไรที่ว่าจะเป็นลูกเป็นอะไรก็ไม่ได้
ได้ยินแวบๆเมื่อกี้คือ3 ปีเนี่ยไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย
3 ปีไม่ได้เลยค่ะ
พออยากใช้ปุ๊บได้บังเอิญมาเจอพี่แอด
เขาให้ยืมมาใช้ก่อน
ให้ยืมมาใช้ก่อน
แล้วก็มาเจอพี่แอด
พอเริ่มใช้แล้วเริ่มใช้เมื่อไหร่เริ่มใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์
เริ่มใช้ ตั้งแต่ตอนที่ว่าเราอะไรเขาเรียก
พื้นต้น
ฟื้นต้นเนี่ย
ฟื้นต้นประมาณช่วงเดือน
มีนา
มีนา
มีนาของปีนี้นะ
ใช่ของปีนี้
เริ่มใช้มาเนี่ยคือเราใช้ไปเราเห็นเมื่อไหร่หลังจากใช้แล้วว่ามันเฮ้ยอาการของต้นมันดีขึ้นหรือยังไง
มันก็เริ่มดีขึ้นใบก็ดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็ว่าใช้ต่อไปดีกว่าแล้วก็มาเจอกับพี่แอดพี่แอดก็เลยว่าใช้ไปเลยเดี๋ยวปุ๋ยอะไรเดี๋ยวพี่ก็ support ไปก่อนแล้วก็ใช้
ทั้ง 3 ตัวเลยสามเกลอเวิลด์แพลนท์
ใช่
ใช้มาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่มีนาคม
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วเราเห็นความชัดเจนว่าต้นมันดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นผู้คนผ่านไปมาเห็นเขาก็ว่าเออทำไมสวยจังใช้อะไรไม่กล้าบอกนะ
ไม่กล้าบอก
ยังไม่กล้าบอกเพราะว่ามันตัวเดียวคือว่าเนี่ยมัน
หมายถึงยังไงพี่
มันใช้คู่นี้แค่นั้นเองค่ะ
แค่นี้ แค่นี้
เพิ่มเติมนิดนึง
มันตัวเดียว
วันนั้นมาฟัง
ครับ
มาเยี่ยมสวนมาฟังเขาบอกว่า ในใจลึกๆเนี่ย ปกติเนี่ยใช้เป็น10
ใช่
ที่ผ่านมา
เป็น 10ในถังเนี่ยผสมเป็น 10แล้วทีนี้
ใช่เพราะว่าเอามาตั้งเป็นอย่างเงี้ย อันเดียวนี้จะดีอ่ะ
ใช้แค่2 ตัวเนี่ย
มันจะ
จะได้ผลอ่ะ
แล้วพอใช้ไปแล้ว
เพราะว่าทุกคน พอใช้ไปแล้วเราวันภูมิใจแล้วที่ใช้ใช่ไหมแต่ไม่กล้าบอกคนโน้นว่าใช้อย่างนี้มันจะดีไหมแค่ว่า
ทั้งที่เราดีอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็ไม่กล้าบอกคนอื่นเขา
ทั้งที่เราดีอยู่แล้วใช่ใช่ไม่กล้าบอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ถามว่าของเขาใช้ตั้ง10ตัวแล้วทำไมเราใช้อันนี้มันจะดีได้ยังไง แต่เราก็ภูมิใจตัวเองว่าเราใช้ดีเราต้องใช้ต่อเราก็ต้องทำไปต่อเพราะว่าเราเห็นผลแล้ว
ตั้งแต่มีนาจนถึงตุลาเนี่ย
ใช่
ใช้ไปทั้งหมดรวมแล้วประมาณกี่บาท ต้นทุนเนี่ยกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยประมาณ
ประมาณสัก
แสนกว่าบาท
ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสน ไม่ถึงแสนนะครับใช้มาเนี่ยตลอดตั้งแต่มีนาจนถึงตุลาเนี่ย
ไม่ถึงแสน ใช่
ไม่ถึงแสนในความรู้สึกถามจริงๆแพงไหมมากไหมกับ
ไม่แพง
ไม่แพงนะครับ
ไม่แพงเพราะว่าเราได้คุณภาพที่ดีด้วย
ไม่แพง พี่ยุพาเอาเคมีเข้ามาสักตัวไหมในส่วนนี้
ไม่เข้าแล้วไม่เข้ามาเพราะว่ามั่นใจในตัวนี้
ไม่
ในสามเกลอ
เอาเคมีอะไรเลย
ใช่ใช่
แล้ว โรคหรือไอสิ่งที่มันรบกวนแมลงหรืออะไรต่างๆนานาเป็นยังไงกับต้นทุเรียนของพี่ปีนี้
ปีนี้มันไม่ค่อยมีหนอนอะไรก็ไม่มีเพี้ยอะไรก็ไม่มีเนี่ยตัดไปวันนั้น3
ค่อยมี ครับ
ตันกว่า แค่100 กิโลเองที่ว่าต้องเอาออก
นี่ตัดไปแล้ว
ตัดไปแล้วหนึ่งรอบ
3 ตันกว่า
ใช่ได้คืนมาแล้ว400,000
ตัดไปหมดหรือยังเนี่ย
ไม่ก็ยังเหลืออีกประมาณสัก 3,000 ลูกเลยที่เหลือ
3,000 ลูก
ใช่
คือที่ตัดไปแล้วแค่ 20% นี่มันเกินทุนไปแล้วที่ลงทุนไปยังไม่ถึงแสน
ยังไม่ถึงแสนเลย
โดยที่ใช้3เกลอเวิลด์แพลนท์อินทรีย์ล้วนๆทั้ง3ตัวนะครับไม่เอาเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
ไม่เอาเคมีเข้ามาเลยดูได้มีไส้เดือนมีอะไร
โอ้โห นี่ถือว่าภูมิใจชื่นใจ
ใช่
อ๋อแต่ก็ไม่บอกคนอื่นกลัวคนอื่นได้ดีกว่าเรา
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
กลัวคนอื่นเขาว่า ไม่เชื่อในการที่เราใช้
แล้วแอบไปใช้นู่นนี่นั่นไปใช่ไหม
ใช่ใช่ เขาไม่เชื่ออยู่แน่ใจเขาไม่เชื่อเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาใช้ตั้ง10ตัว
ครับ
เรามาใช้แค่นี้ซองนิดเดียว
แล้วใช้ต่อเนื่องไหมครับ
ใช้ต่อเนื่องตลอดเลยคิดว่าใช้ต่อไปเลย
มั่นใจแค่ไหนกับ
มั่นใจ 100% เลย
นี่พี่ก็ยังบอกไม่หมด มีมากกว่านั้นอีก
มีมากกว่านั้นอีก
ลูกใหญ่ๆเนี่ยปกติเขาไม่เอา
เขาไม่เอา8 กิโล
ไอ้เข้อะไรเนี่ย8 โลนะ
มันไม่เป็นจระเข้มันลูกโต8 กิโล เนี่ย80 ลูกทั้งต้นนั้นเขาเอาหมดเลย
เอาหมดเลย
เอาหมดเลย130ทุกลูก
ปกติมันคือทุเรียนที่เขาคัดออก
เขาคัดออก
ใช่ใช่ถ้ามันลูกโตขนาดนั้น 7-8 โลต้องราคาตกกันบ้างอ่ะ
ผมบอกแล้วเขาบอกไม่หมดบอกหมดเดี๋ยวก็จะบอกว่าโอ้โหบ้านนี้ลงทุนน้อยกำไรเยอะ
กำไรเยอะ แต่ลงทุนน้อยมากเลย
อีกนิดนึงพี่ยุพาอยากให้ฝากหรือแนะนำกับเกษตรกรหน่อยเพราะยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่คือทุเรียนทวายนะครับเป็นนอกฤดูใช่ไหมเขาเรียกนอกฤดูลองบอกให้เขามั่นใจหน่อยครับ
ให้เขามั่นใจได้เลยค่ะกับ3เกลอเวิลด์แพลนท์ที่ใช้ไปเนี่ยมันล้ำค่าจริงๆเลยคุณภาพที่เราได้รับมาผลประโยชน์ได้เยอะมากๆเลยที่ว่าจากไม่เคยได้มาประมาณ3 ปีแล้วไม่เคยเห็นผลพอมาใช้3เกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ย 100% เลยค่ะที่มั่นใจ แล้วก็จะใช้ต่อจะแนะนำเพื่อนๆไปด้วย
นี่นะครับนี่คือเสียงจริงนะครับจากเกษตรกรตัวจริงซึ่งได้รับโอกาสดีๆจากพี่แอดโอ้ต้องถือว่าพี่แอดนี่เป็น
พี่แอดเป็นคนที่ช่วยเหลือ
โอ้โห ถือว่าพี่แอดต้องมั่นใจในผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์มากๆนี่ขนาดแค่เปิดร้านนะครับแค่เปิดร้านขายแล้วขอโทษนะครับร้านที่เปิดคือร้านเคมีเกษตรนะ
มั่นใจ 100% ค่ะ
แต่แนะนำให้แล้วมั่นใจกับ
ชีวภาพ
ความเป็นอินทรีย์ความเป็นชีวภาพของบริษัท WCI ของเราโอ้วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ยุพาแล้วก็พี่แอดมากนะครับที่ได้ให้โอกาสดีๆให้เรามาได้มาสัมผัสความชัดเจนของ3เกลอเวิลด์แพลนท์และบริษัท WCI ซึ่งเราคาดหวังกับการที่อยากจะเห็นแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทองจริงๆให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากจากการเป็นอินทรีย์จริงๆนะครับเพราะที่ผ่านมาการใช้อินทรีย์มันไม่ค่อยตอบโจทย์
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
คนก็เลยเกษตรกรก็เลยต้องหันไป
คนก็เลยโลเลที่ว่าจะใช้
แต่วันนี้นะครับเรามีอินทรีย์ครบรูปแบบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาและก็การรักษาการป้องกันเชื้อโรคต่างๆบริษัท WCI ของเราพร้อมครับที่จะให้เกษตรกรได้รับ ได้ เจอกับสิ่งดีๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็พวกเราทุกคนก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ได้ติดตามนะครับคลิปนี้มั่นใจเลยครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์และ ชีวภัณฑ์ของบริษัท WCI นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุพานะครับขอบคุณพี่แอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็คุณภูทยุทธทองสุขธรรมมิสเตอร์ชีวพันธ์แห่งบริษัท
ค่ะสวัสดีค่ะ
WCI หรือ World Class Innovation จำกัดก็ต้องขอฝากทุกท่านไว้วันนี้
ค่ะ